ที่บ้านสวนแก้วมงคลเลขที่ 239 หมู่ที่ 12 ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ครอบครัวโปรอัครวิกุล จังหวัดอุบลราชธานี จัดกิจกรรมตุ้มโฮมฮักแพงแบ่งปัน พบปะสังสรรค์เนื่องในโอกาสปีใหม่ โดยนางสาวภัคมลอัครวิกุล ประธานบริหารบริษัทโปรอัครวิกุลจำกัด ได้เดินทางมาเป็นประธานเปิดกิจกรรม พร้อมทั้งมอบใบรับรองให้แก่นางธนชนกชิมพรี เซ็นเตอร์ประจำจังหวัดอุบลราชธานี นางสาวภัคมลอัครวิกุล ประธานบริหารบริษัทโปรอัครวิกุลจำกัดกล่าวว่า ในวันนี้เป็นงานตุ้มโฮมฮักแพงแบ่งปัน เป็นการฉลองปีใหม่ พบปะสังสรรค์ และเปิดสต็อกเซ็นเตอร์ของผลิตภัณฑ์ในจังหวัดอุบลราชธานีสำหรับสินค้าของบริษัทมีทั้งด้านอุปโภคและบริโภค โดยให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเป็นหลัก อาทิกาแฟดูแลสุขภาพ สินค้าสำหรับการเกษตรที่ดูแลสุขภาพพืช โดยนำนวัตกรรม ซึ่งได้รับการพัฒนาขึ้นมาเป็นสารปรับปรุงบำรุงดิน เพื่อเป็นอาหารเสริมเพิ่มประสิทธิภาพให้แก่พืชทุกชนิด รวมทั้งสินค้าประเภทสกินแคร์ดูแลสุขภาพผิวพรรณ ทั้งนี้ผู้สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page Pro WK Thailand นางสาวภัคมลได้กล่าวเพิ่มเติมว่าบริษัทมีแผนที่จะขยายตลาดทั้งในและต่างประเทศอย่างเป็นรูปธรรม เนื่องจากที่ผ่านมาธุรกิจได้มีการเติบโต คุณภาพสินค้าทุกชนิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถพิสูจน์ได้ ถึงผลลัพธ์ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคทำให้เกิดการบอกต่อในกลุ่มลูกค้า และสามารถขยายเครือข่ายตลาดได้อย่างรวดเร็ว ส่วนตลาดต่างประเทศในปี 2565 ที่ผ่านมา บริษัทประสบความสำเร็จในการบุกตลาดที่สปป.ลาว กัมพูชาและเวียดนาม ซึ่งผู้บริโภคให้ความสนใจธุรกิจ และไว้วางใจผลิตภัณฑ์ประเภทอาหารเสริมจากประเทศไทยเป็นอย่างดี ทั้งนี้ในปี 2566 บริษัทได้ประกาศนโยบาย Pro AWK Around the World เพื่อต้องการขยายธุรกิจสู่ตลาดโลกให้มากยิ่งขึ้น โดยเมื่อเร็วๆนี้บริษัทได้เปิดตลาดในประเทศจีน และสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างดี โดยมั่นใจว่าการมุ่งสู่ตลาดโลกนี้จะทำให้บริษัทสามารถขยายธุรกิจไปยังประเทศต่างๆ ทั้งเอเชีย และภูมิภาคอื่นๆ ได้เป็นอย่างดี
เอาไว้ก่อนนะครับ ขอถ่ายวิดีโอก่อนนะครับ
สวัสดีนะคะ ครอบครัวโปรอัครวิกุลทุกๆท่านค่ะ วันนี้บอสก็มาเปิดบ้านอีกหนึ่งหลัง เป็นงานของการตุ้มโฮมฮักแพงครอบครัวโปรอัครวิกุล ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ก็เป็นการเปิดสต็อกเซ็นเตอร์ของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ รวมทั้งครอบครัวโปรอัครวิกุลของเรานะคะ ขยายในหลาย ๆ ประเทศ สินค้าทั้งสุขภาพความงาม A Coffee Plus ของเรานะคะ โด่งดังมากนะคะ กับพี่น้องครอบครัวโปรอัครวิกุลที่อุบลราชธานี และตอนนี้เราเปิดบ้านใหม่อีกหนึ่งหลังที่เวียดนาม วันที่ 16 นี้บอสเดินทางไปที่เวียดนามค่ะ ไปที่ซาปา อยากให้ทุกท่าน มั่นใจในผลิตภัณฑ์ แล้ว มีความมุ่งมั่นเกี่ยวกับการเติบโตและพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่องคำว่าโปรอัครวิกุล Around the world สามารถที่จะช่วยเหลือคนหมู่มากที่มีปัญหาสุขภาพ อยาก มีรายได้อีกหนึ่งกระเป๋า เราจะไม่ประมาทนะคะ ถ้าสุขภาพแข็งแรง เรามีการเงินที่ดี มีเงินหลายกระเป๋าบอสเชื่อว่าความสำเร็จความสุขบรรยากาศของการตุ้มโฮมฮักแพงของครอบครัวโปรอัครวิกุลที่อุบลวันนี้ จะเป็นการรวมพลังที่ยิ่งใหญ่ ประกาศให้คนได้รู้ว่าโปรอัครวิกุล ประเทศไทย ครอบครัวโปรอัครวิกุล อุบล ไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ วันนี้นะคะขอฝากครอบครัวโปรอัครวิกุลที่อุบลนะคะ ท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์เรามีผู้นำนะคะ ของครอบครัวโปรอัครวิกุลที่อุบล ทุกท่านเลย พร้อมที่จะคอย support คอยช่วยเหลือและการขับเคลื่อน วันนี้เรามีสต็อกนะคะ ระดับ จังหวัดของอุบลราชธานี ท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์นะคะ มาที่นี่หรือติดต่อในเบอร์โทรที่จะติดต่อในช่องทางต่างๆ สามารถติดต่อเข้ามาได้ เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ครอบครัวโปรอัครวิกุลที่อุบลมีแต่ ท่านที่ อายุเยอะ แต่ยังไงคะ หน้าตายังสวยอยู่ เพราะสุขภาพแข็งแรง อย่าลืมนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันที่สุขภาพแข็งแรง มีการเงินที่มั่งคั่ง กับครอบครัวโปรอัครวิกุล อุบลราชธานีค่ะ